ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ANGEL DEATHGAME และในวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเกม Garena RoV เซิร์ฟไต้หวันสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็จะพามาให้ดู skin ใหม่ของทางเซิร์ฟไต้หวันอีกแล้ว ซึ่งนั่นก็คือ skin ของเจ้าลิปโป้ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โห ออกแบบมาได้โคตรเท่มากๆ และที่สำคัญนะครับสำหรับ skin นี้นะครับก็จะเป็นระดับ limited นั่นเอง แม่มันช่างเหมาะกับนักสะสม skin อย่างเราซะเหลือเกิน เอาเป็นว่าเรามาดูรูปลักษณ์ลักษณะของเจ้าตัวลิปโป้ตัวนี้กันดีกว่านะครับสำหรับลิปโป้ตัวนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับมุมซ้ายมือตรงนี้เขามีบอกนะก็ถ้าจะให้ผมเดานะครับคืออย่างแรกที่ผมเดาได้เลยก็คือเรื่องเสียงพากย์นะครับจะเปลี่ยนไปใหม่ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นการใช้ skill ที่เปลี่ยนไปส่วนอันด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นรูปลักษณ์ลักษณะภายนอกของตัวละคร ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของมันกันเลยนะครับอย่างแรกที่โดดเด่นนะครับนั่นก็คือซิปแพคของมันนั่นเองนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเจ้าลิปโป้นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือหงอนไก่บนหัวแบบนี้นะฮะยาวๆเห็นไหมฮะนี่มันจะมีหงอนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น skin อะไรก็ตามมันจำเป็นที่จะต้องมีหงอนอันนี้ออกมานะครับผมอ่ะ skin นี้เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะมันก็จะมีหงอนเหมือนกันหงอนไก่ของ skin นี้นะครับก็จะเป็นเอ่อใบมะพร้าวนะครับด้านหลังเป็นปลาดาวนะครับแปะติดกับหัวแล้วก็รูปลักษณ์ตัวละครของเจ้าลิปโป้เนี่ยมีซิปแพคที่แน่นมากรวมไปถึงรอยสักตรงนี้ครับเท่มากๆนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเชียวนะฮะส่วนแขนตรงนี้ก็จะเป็นอ่อถุงมือเหล็กแล้วก็บนหัวของเขานะครับยังจะมีปลาหมึกตายอยู่บนหัวด้วยนะครับถือว่าน่ารักมากๆเลยบ้องเบลนะครับกางเกงก็จะออกแบบแนวฮาวายเลยนะครับถือว่าดูดีและเท่มากๆนะครับมีรองเท้าแตะนะกล้ามเป็นมัดๆนะครับผมทรงผมนี่เปลี่ยนสีด้วยนะครับเป็นสีออกปลายขาวข้างบนนี้จะออกเทาๆดำๆนะครับส่วนหอกหรือว่าทวนอาวุธของเขานะครับก็จะเป็นทวนสีเขียวยาวเป็นแบบนี้นะครับพร้อมกับมีปลาติดอยู่ตรงทวนเขาด้วยนะครับผมหรือว่าหอกนั่นเองนะใส่แว่นด้วยนะครับเท่มากๆสำหรับ skin ของเจ้าลิปโป้ตัวนี้นะครับผมส่วนราคาหรือวิธีการซื้อนะครับผมคาดว่าน่าจะต้องทำกิจกรรมหรือมันอาจจะลงลอตเตอรี่นั่นเองนะครับผมเห็นไหมฮะแม่เด่นๆนะครับผมใช้หนึ่งลูกแก้วด้วยนะก็ เข้าเซิร์ฟไทยเมื่อไหร่ก็นะคาดหวังกันไว้ซะว่าให้มันขายเป็นคูปองนะครับไม่ต้องลงลอตเตอรี่นะครับถ้าลงลอตเตอรี่เนี่ยหมดหลายพันแน่ๆนะครับผมยังไงก็ขออวยพรนะครับให้ จี เอ็ม ใจดีของทางเซิร์ฟไทยเนี่ยเอาตัวนี้เข้ามาแล้วก็เปิดขายเป็นคูปองนะจ๊ะจะกี่ร้อยก็ยอมนะจ๊ะแต่ถ้าลงลอตเตอรี่เนี่ยไม่ไหวจริงๆนะมันเปลืองตังค์นะครับผมก็อ่ะสำหรับใครที่ชอบ skin ของเจ้าลิปโป้ตัวนี้นะครับก็ รอกันได้เลยนะครับผมไม่ช้าไม่เร็วมาแน่นอนสำหรับ skin นี้นะครับแต่จะมาในรูปแบบไหนก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเสียวเหลือเกินนะฮะว่ามันจะลงลอตเตอรี่นะครับโดยส่วนตัวก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันแม่งลงลอตเตอรี่เอาเป็นว่ายังไงถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารคลิปใหม่ๆของช่อง Angel Dead Game ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย